อ่ามาเดี๋ยวลองเอาลูกจานมาหลุลูกนี้มาอ่าลูกนี้มาอ่าลูกนี้สวย อ่าถอยหลังให้หน่อยเหยียบเหยียบมาให้หน่อย อ่าเดี๋ยว อ่าประมาณนี้แหละอ่าบอลนี้จะจะไหลลื่นประมาณนี้ วิ่งจะไม่ค่อยลื่นอ่ากำลังจะเป็นร่องพอดีอ่าเริ่มอันแรก turn บอล turn บอล L shape เออทำให้เร็ว เออจับให้ดีมาหันข้างเออดันดันบอลให้อ่ะ turn บอล ปึ๊บ L shape ต่อบล็อกไปบล็อกเอาง่ายเออทำต่างนี้ได้เออแน่นอนเยี่ยมอ่ะหันกลับมาสู้อาจารย์ถอยรอบนึงไปกลับไปกลับอ่ะหันหน้ามาสู้อาจารย์พอกลับไปแล้วเออหันมาสู้มาทำมา turn บอล L shape หนึ่งสอง L shape เออ ปึ๊บ อย่านอนเกินอ่ะอย่าอย่านอนเกินนะเอาแค่เอาเอาแค่นอนนิดนึงก็สวยอ่ะทีนี้มาเข้าสู่พื้นฐานลูกพื้นฐานก้าวขาเดียวออกโดดบล็อกเลย วางบอลปึ๊บปล่อยไป ปึ๊บคืนกลับหันข้างปึ๊บก้าวขาเดียวตัวตัววี โดดบล็อกตัววีปล่อยมันตรงใกล้ต้นสุดนั่นแหละดึงออกอ่าเดี๋ยวขาลงสวยแล้วกลับอีกรอบนึงดูมาเลี้ยงมาเลี้ยงมาช้าแต่ออกนิดเดียวพอทำเลยสู้เลยพื้นฐานเขาแย่แล้วกระโดดบล็อกปึ๊บกระโดดปล่อยปึ๊บคืนกลับหันข้างปึ๊บก้าวขาเดียวโดดตัววีบล็อก อ่าปล่อยขึ้นมาตรงนั่นแหละดึงออกโอเคสวยลูก ช้าอ่ามาพื้นฐาน L shape ลูกเลี้ยงมาใกล้ก่อนเห็นประชิดแล้วดูระยะดีอ่ะแย่ทำเลยกระโดดเขาแย่มาบล็อกกระโดดปล่อยปึ๊บคืนปึ๊บ L shape บล็อกเลยเดินทำเออปึ๊บดึงออกเยี่ยมสวยลูกอ่าช้ามามาสู้ต่อ เลี้ยงมาดูระยะเออพอเขาทำโชว์เลยเออประมาณนี้กระโดดทำเลยเขาแย่บล็อกปล่อยไปคืนกลับ ปึ๊บบล็อกล็อกหนึ่งตัวเออไป L shape ก่อน L shape ก่อน L shape เหมือนเดิมเพราะสองรอบก่อน L shape ดึงถอยกระแทกล็อกเออดึงออกเป็นตัววี กับคู่สู้อ่ามารูปแบบที่สามท้ายพื้นฐานบล็อกล็อกหนึ่งตัว ทำเลยดูระยะคู่สู้นั่นแหละอย่าให้ใกล้เขาเขาจะแย่ปล่อยไปหันมาปึ๊บคืนกลับตรงๆบล็อกล็อกหนึ่งตัวหน้าหน้าตรงใช่ไหมหน้าตรงหน้าตรงของคู่สู้อ่าบล็อกล็อกหนึ่งตัว บล็อกล็อกปึ๊บปล่อยเยี่ยมมาขออีกรอบนึงมา ช้ามารีบมาช้าเออดูจังหวะให้ดีดูระยะแล้วทำเลยเออทำเลยเดี๋ยวเขาเดินเข้าหาเองนั่นแหละทำอย่าใกล้เขาเขาจะแย่บล็อกเลยเขาแย่มาปุ๊บบล็อกปล่อยถึงกลับตั้งตรงบล็อกล็อกหนึ่งตัวถ้าเล่นท่านี้เออบล็อกเลย ล็อก ปึ๊บคืนออกสวยลูก อ่ามาสาม combo นะครับเริ่มเลยพื้นฐานด้วยเท้ากาวขาเดียวเริ่ม เออสู้ตรงหน้าตรงพื้นฐานอ่ะอย่าอย่านอนอ่าเริ่มกระโดดบล็อกปึ๊บไม่ใช่ให้เข้าส้นเฉียงกดเฉียงนิดนึงอ่ะกระโดดบล็อกให้เข้าส้นดึงไปเข้าส้นปล่อยไป คือกลับหันข้างปึ๊บหยิบว่าหยิบเท้า ปึ๊บหมุนตัวปุ๊บปล่อยนั่นแหละคือกลับกาวขาเดียวออกกระโดดบล็อก กาวขาเดียวเออปล่อยที่มาตรงให้ใกล้ที่สุดนอนแล้วอันนี้นอนแล้วไม่เป็นไรอ่ะทำนอนให้ได้พยายามควบคุมตำแหน่งให้มาหาที่จะบอกอ่ะเรียกมา เออทำเลยเนี่ยจับเลยเขาจะแย่แล้วกระโดดบล็อกฝังบอลตรงๆทำขาตรงอาจารย์พื้นฐานอ่ะเออปล่อยไปมุด คือกลับหันข้าง ปึ๊บเออเล่นพี่บอลเท้าเดินบล็อกเลยก็ได้เดินทางก็ได้เดินบล็อกมาใกล้ๆส้น หมุนตัวซิก ปึ๊บปล่อยเลยรอบอลเออคือกลับปึ๊บเล่นกลางขาเดียวเหมือนเดิม บล็อกมาตรงๆปล่อยมาตรงเออให้ยาวขาลงด้วยลูกอ่าสวยแล้วแต่ยาวขาลงนะเวลากางขาเดียวลูกนะดูทีนอนเวลากางขาเดียวบล็อกปุ๊บพอปล่อยเนี่ยพอปล่อยอ้อมไปอย่าขาลงนี่เสียจังหวะพอปล่อยแล้วหมุนขาเหยียบนี้เลยจะได้เร็วต่อเนื่องอ่ะ พื้นที่สองพื้นฐานฟุตบอลติดเท้า L shape ตามชื่อเลยลูกอ่ะพื้นฐานต่อเหมือนเดิมตรงๆพื้นฐานอ่ะเขาแย่มากระโดดบล็อกให้เข้าส้นปล่อยไป พื้นกลับหันข้างนอนนอนปึ๊บฟุตบอลติดเท้าเหมือนเดิม ปึ๊บหมุนตัวซิเออปล่อยไปคืนกลับ ไม่ต้องนอนมากใช่ไหม L shape อ่ะอ่า L shape เห็นเฉียงนิดเดียวบล็อกเลยเดินบล็อกเลยก็ได้ L shape บล็อก บล็อกอ่ะปล่อยขึ้นมาเออกระแทก อ่าออกอีกรอบนึงลูกมา พื้นฐานด้วยเท้า L shape อ่ะแตะได้เจอทำต่อ พอแย่แล้วกระโดดบล็อก ปึ๊บกระโดดปล่อยปึ๊บกระโดดคืนหันหลัง ปึ๊บเออพี่วันเท้าเขาแย่มาบล็อกหมุนตัวติ๊กบล็อกให้ตรงต้องเออปล่อยไปคืนกลับ L shape เออตำแหน่งกับคู่สู้บล็อกไปข้างหลัง อ่าปล่อยขึ้นมาจับซ้ายดึงถอยหลังกระแทกขึ้นมาไม่นอนเออไม่นอนเกินเฉียงขึ้นมาอย่างนี้ลูกให้มันให้แหลมๆหน่อยให้เป็นตัววีอ่ะไม่นอนเกินอ่ะคู่สุดท้าย พื้นฐานที่บอลเท้าบล็อกแล้วหมุนตัวออก อ่าทำกระโดดบล็อกปึ๊บแย่นั่นแหละกระโดดปล่อยปึ๊บคืน ปึ๊บหันข้างพื้นเท้า ปึ๊บหมุนปึ๊บปล่อยเป็นตัววีรอบอลตั้งตรง บล็อกล็อกหมุนตัวดันขึ้นมาอ่าบล็อกล็อก หมุนตัวแตะออกไม่ไม่ไม่คืนแตะออกไปลูกไม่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 คืนบอลอย่างนี้อันนี้ติดตัวคือแตะก็คือแตะออกไปเลยเคลื่อนไปเลย อ่ะรอบสุดท้ายเอามาลูกมาสาม combo รอบสุดท้ายพื้นฐานที่บอลเท้าบล็อกล็อกหมุนตัว กระโดดบล็อก เออกระโดดปล่อย ปึ๊บคืนหันข้างอ่าพี่วันเท้าบล็อก หมุนตัวติ๊กปล่อยคืนกลับบล็อกล็อกหมุนตัวยังไง เออบล็อก ล็อก ห่างขาไว้นิดนึงเออ โอเคลูก อ่ะมาลูกมาสี่ combo ฟุตบอลอ่ะจี้มาเลยช้าๆมา ทำเลยให้ไหลลื่นเออทำให้ช้าอ่ะทำเลยขึ้นเลย ใกล้นะเทเวอร์ใกล้อ่ะหนึ่ง สองอ่ะ สามสี่เยี่ยมสวยงามเออเอาเมื่อกี้อ่ะเปลี่ยนด้านนั่งเมื่อกี้ทำฝั่งไหนเมื่อกี้ทำทำทำเท่าไหร่ทำซ้ายใช่ไหมหนึ่งสองสามอ่ะใช่ทำขวามั่งขึ้นขวามั่ง อ่ะทำหน้ามั่งอ่ะ อ่ะกลับด้านทำซ้ายอ่ะทำขวามั่งกลับมาทำขวาขึ้นขวามั่งหนึ่งโอเคสอง สาม สี่เยี่ยมสวยอ่าโอเคขออีกรอบนึงทำอย่างเมื่อกี้เลยนะขวาซ้ายสลับกันไปขวาหรืออะไรขึ้นอะไรก่อนก็ได้เรื่องเอา ของนี้ขึ้นอะไรขึ้นอะไรก่อนซ้ายนะหนึ่ง สอง สามโยกสี่เดี๋ยวอย่าอย่าอย่าด้านบนนะลูกเดี๋ยวสะดุดบอลนะเอาต่ำๆนะลูกนะเวลา inside อ่ะแต่บนบอลไม่ครึ่งบอลนะเดี๋ยวสะดุด อ่ะกลับมามีทำซ้ายขึ้นขวาบ้าง ใช่ไหมเวลาเวลาทำทำด้านล่างต่ำๆดูถ้าสูงๆเมื่อกี้จะสะดุดบอลบอลมันไม่เคลื่อนอย่างอ่ะทำ หนึ่งใช่สองแต่ต่ำๆด้านล่างนั่นแหละเห็นไหมเออเนี่ย inside เอายืนเห็นไหมถูกแล้วเพราะเมื่อกี้อ่ะมาบอลอาจารย์ใช่ไหมเมื่อกี้หนูพอหนูจะไปแตะอย่างเงี้ยพอไปแตะอย่างเงี้ยเนี่ยมันมันติดบอลเห็นป่ะมันจะสะดุดเลยป่ะบอลไปไม่ได้เออต้องแตะต่ำๆอย่างนี้ลูก ใช่ไหมใช่ไหม inside outside ต้องแตะต่ำๆไปไหมเนี่ยบอลจะได้เคลื่อนแต่เมื่อกี้จะไปครึ่งเงี้ยมันสะดุดเดี๋ยวเราสะดุดบอลเองเลย ไหนขออีกทีนึงดูไปกลับอ่ะสวยแล้วที่มาลองช้าๆอ่ะลองที่มาแล้วทำเลยทำเลย ทำให้เร็วเออทำเลยขึ้นเลยหนึ่ง สองเออโยกลอกสาม inside ออกเออนั่นแหละอ่าโอเคอ่ะทำกันมาอีกที ขึ้นอีกด้านหนึ่ง เออเมื่อกี้ทำด้านหน้าขึ้นหนึ่ง สองสามสามสี่ติดต่อเนื่องเออหนึ่งอ่าโอเคลูกเยี่ยม L shape เลยลูก L shape เอาใหม่จับดึงบล็อกบล็อกข้างหลัง ขวาไงบล็อกเลยบล็อกข้างหลังบล็อก L shape ช้าไป อ่านี่เดี๋ยวดูอาจารย์นี่มา สนุกเลยชอบมาเอามานี่มานี่เดี๋ยวดูให้อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดู มาอ่า อ่ะ ขาเดียวด้วยนี่โผล่ด้านหน้าเลยไม่เข้าอ่าเข้ามาเลยอ่ารออ่าอันนี้อ่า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  เห็นไหม
หมา
ไม่เอาแล้ว
หมาไม่เข้า <laughs> ยังไม่ได้
L shape L shape ดูดูไปแยกกันดูดูรอก่อน L shape L shape รอรอบล็อกเลยแล้วทำให้เร็วอ่ะบล็อกเอาไม่ไปแล้วเหนื่อยได้ไหมน่ะ พอแย่งไม่ได้งอนแล้ว ก้าวขาเดียวอยู่กับที่ กระโดดบล็อกเลยก้าวขาเดียวอยู่กับที่ลูก ก้าวขาเดียวเคลื่อนออก ก้าวขาเดียวออกซ้าย โฉกโฉกเออใช่แต่ต้องโฉกนะไม่ไม่ได้กระแทกออกถ้ากระแทกนี่มันขึ้นออกขวาไปแล้วเมื่อกี้ อ่ะขอใหม่อ่ะอยู่อยู่อยู่มาให้หน่อย อ่ะก้าวขาเดียวอยู่ที่ทำให้ตัววีได้หันข้างไว้กระโดดบล็อกตัววีต่อคู่สู้ ไม่ใช่นี่นอนแล้วนะดึงดึงผิดแล้วตำแหน่งคู่สู้อยู่นี่ต้องหันข้างไว้หันข้างไว้ อ่ะกระโดดบล็อกตัววี นั่นแหละปล่อยมันตรงตรงตรงนั่นแหละรอบอลคุณวีอยู่ที่อ่ะ นอนอีกเอาบอลนอนไปอีก อ่ะก้าวขาเดียวขึ้นออกขวา เยี่ยมตัววีอ่าก้าวขาเดียวออกซ้ายกระโดดบล็อกตัววี ไม่เป็นไรอ่ะเดินออกซ้ายคุณวีดึงออกซ้ายนั่นแหละดึงออกซ้าย ใช่ดึงให้มันเป็นอย่างนี้ลูกแป๊บนึงสวยแล้วเกือบเกือบสวยให้เป็นอย่างนี้ลูกดูนะ พอก้าวขาเดียวนะหนึ่งสองนะฉกให้สูงฉกให้สูงเพราะจะดึงออกซ้ายดึงมาจะได้ง่ายออกนี้ ใช่ไหมเนี่ยดูก้าวขาเดียวอยู่ที่หนึ่งสองสามก้าวขาเดียวขึ้นที่ปึ๊บก้าวขาเดียวออกซ้ายหนึ่งสองสามดึงออกซ้าย อ่า ฝึกกระโดดก็ได้หรือพื้นฐาน แต่ขาเดียวอยู่ที่ เป็นตัววีได้ มันนอนไปข้างหลังแล้วเออต้องดึงพยายามดึงให้ไปงูลูกเออแล้วกระโดดมาให้เป็นตัววีอย่างนี้มันจะได้ปล่อยมาด้านหน้ามาหาคู่สู้ได้กระโดดบล็อกตัววี เออปล่อยมาตรง นั่นแหละอยู่ที่ ถูกต้องกระโดดบล็อกก้าวขาเดียวออกซ้ายเอ้ยเคลื่อนออกปกติ นั่นแหละดึงออก อ่าพอจับได้ก็ ก้าวขาเดียวออกซ้ายใช่ไหม อ่าเลี้ยวมาหาจานใหม่ช้าเริ่มใหม่ อ่ะโชว์ก่อนโชว์เลยก้าวขาเดียวอยู่ที่ กระโดดบล็อกก้าวขาเดียวอยู่ที่ ปึ๊บปึ๊บอ่าก้าวขาเดียวขึ้นออกแล้วรอบที่สองขึ้นออกแล้วปกติ เดี๋ยวขาลงอ่าก้าวขาเดียวออกซ้ายมั้ง เอาใหม่ต้องค่อยๆปล่อยให้มีน้ำหนักปล่อยให้ผ่านด้านหน้ามาให้ได้ บล็อกอ่ะปล่อยแม่ให้ผ่านด้านหน้ามาให้ได้ นั่นแหละ control V ออกซ้ายสูงๆนี่ออกขวา ใช่ L shape มั่งลูก L shape L shape อยู่ที่ง่ายแล้วเดินทำแล้ว L shape ใช่ไหมมันไม่ต้องกระโดดขาเดียว L shape อยู่ที่ บล็อกเลยเดินบล็อกเออปล่อย อยู่ที่ ฉกต่อเล่นรอบสองเลยไม่เอาที่เคลื่อนออก อยู่ที่ต้องฉกไงลูกใช่ไหม control V ไงเอาใหม่ L shape อยู่ที่ เออกระแทกลุก control V อ่า L shape ขึ้นออก ต่างกันแค่ตรงนี้แหละขึ้นออกก็แทกออกใช่ L shape ออกซ้าย La Croqueta L shape La Croqueta บล็อกปล่อยมาปาดหยุดบอลพอออก โอเคอ่ะขออีกรอบนึงนะให้สวยอย่างนี้เลยอ่ะทำต่อเลย L shape มันง่ายแล้วเดินบล็อกเลยอ่ะเลยทำเลย L shape อยู่กับที่ พอแย่มา L shape อยู่ที่โชว์ อ่าไปดึงถอยหลังไปกระแทกขึ้นมาอยู่ที่ control V อ่า L shape ขึ้นออกปกติ ดึงออกอ่าค่อยปรับทิศ L shape ออกซ้าย อ่าเขาอยู่งี้อ่ะปึ๊บเขายังอยู่ขวาอยู่ปาดปึ๊บขอออก นะประมาณนี้ลูกนะ อ่า combo ห้าท่า basic เริ่มพื้นฐาน ท่าที่สองพลิกบอลที่เท้า เยี่ยมขึ้นกลับก้าวขาเดียว L shape อาก้าจบ อ่าเริ่ม ตามเองเลยอาจารย์ไม่บอกมีอะไรบ้างหนึ่ง ท่าที่สอง เยี่ยม ท่าที่สาม สี่ห้า อ่าทำหันหน้ามาพอลูกอ่าทำเลย control V ปล่อยด้านหน้าก่อนเสมอรอบแรกอ่า ฉกเลยหนึ่งสองปล่อยด้านหน้า คือพื้นฐาน ปึ๊บถึงกว้างๆดึงมาหยุด ดึงมาหยุดที่ซ้ายหยุด control V เล่นพื้นฐานเล่นด้านหลังแล้วอ่ารอบนี้กระโดดบล็อกเล่นด้านหลัง อ่าปล่อยไป คืนกลับ สูงเออดึงมาหยุดจะมาเล่นด้านหน้าเหมือนด้านรอบอีกรอบหนึ่งปล่อยด้านหน้าเสมอ ปล่อยเป็นตัววีคืนกลับพื้นฐานมันไม่กว้างมันจะคืนยากใช่ไหมอ่ะดึงมาหยุด control V เล่นพื้นฐานจบ พื้นฐานกระโดดบล็อก ปล่อยไป คืนกลับ หายมาถ้าจะเล่นรอบต่อไปก็ดึงมาหยุดแค่นั้นเองเหมือนนี้นะลูกนะ เริ่มพื้นฐานบล็อกล็อกหมุนตัวพื้นฐานปล่อยไปพอคืนกลับตั้งหน้าตรงมาเลยกับกล้องกับกล้องตรงๆอ่าบล็อกล็อกหมุนตัว บล็อกล็อกหมุนตัวหันไปจับได้จับได้พื้นฐานต่อกระโดดบล็อกหันหน้าสู้ตรงๆเหมือนเดิมหันหน้าสู้กับกล้องให้ได้เออคืนกลับตั้งหน้าตรง บล็อกล็อกหมุนตัวไปช้อนมาด้านหลังอ่าบล็อกล็อกไปช้อนบอลมาด้านหลังให้บอลขึ้นมาด้านหน้าอ่าเล่นต่อพื้นฐานบล็อกล็อกหมุนตัว พื้นฐาน คืนกลับตั้งหน้าตรงตรงตรงอ่าบล็อกล็อกหมุนตัวบล็อกล็อกหมุนตัวไปช้อนบอลจากด้านล่างมาอ่าแค่นั้นพอลูกมาเริ่มกระแทกหลอก อ่า ทำไงต่อพื้นฐานปล่อยมา stick อ่าคืนกลับกว้างๆเล่นรอบต่อไปสูงๆเออกระแทกหลอก ด้านหลังอ่ากระโดดบล็อกพื้นฐานมีอยู่แค่นี้เองเป็นคู่คู่มันนะลูก ทำต่อไป ดึง stick เออติ๊กเลยพอแน่นแล้วปล่อยอ่าพยายามให้เข่ามันชนกันอ่ะคืนกลับเล่นรอบสุดท้ายรอบที่สาม แทกหลอกเหมือนเดิม อ่ากระโดดบล็อก อ่าจับได้กระโดดบล็อกเลยปล่อยมา ดึงมา stick เหยียบบอล stick เหยียบ stick เลยปล่อยเลยพอแน่นแล้วปล่อยเลยอ่าคืนกลับจบ ทีนี้มาพร้อมอาจารย์เลยนะเราจะมารวมกัน อ่ะไฟหลังมานิดนึงเอามาเอาเอาสามคู่ที่เราฝึกเป็นคู่คู่ control ด้านหน้าด้านหลังใช่ไหมแล้วก็พื้นฐานบอลเราหนึ่งตัวนะลูกนะเอาแค่เอาพื้นฐานตัดออกไปเอาเหลือแค่สี่ technique สี่ technique หลักเลยอ่ะเริ่มเลยนะลูกนะอ่ะเริ่ม technique แรกที่วันนี้วันใหม่ control V หนึ่ง สอง ปล่อยด้านหน้า พอคืนกลับเล่นท่าที่สองบล็อกเราหมุนตัวเห็นไหมเราไม่เอาพื้นฐานแล้วปกติจะดึงมาหยุดใช่ไหมจะเล่นพื้นฐานใช่ไหมไม่ต้องแล้วหันหน้าตรงกับกล้องลูก หันหน้าตรงกับกล้องอ่าบล็อกล็อกหมุนตัวบล็อก ล็อก อ่าคืนกลับไปแตะช้อนกลับไปปลาย อ่าเล่น technique ที่สามกระแทกหลอกด้านหลัง อ่ากระโดดบล็อกพื้นฐาน คู่กับ stick ปึ๊บ อ่าปล่อยไป คืนกลับจบแล้วอ่าทีนี้จะฝึกเล่นรอบที่สองแล้วนะใช่ไหมก็เริ่ม control V ใหม่ทำยังไงมันยัง control ไม่ได้ก็ดึงมาหยุด อ่าเริ่มใหม่เลย control หนึ่งสอง ปล่อยด้านหน้าเตรียมคืนกลับมาบล็อกรอบตัวต้องคืนยังไงต้องคืนตรงกับกล้องใช่ไหมพอคืนตรงๆ คืนตรงๆอ่าใช่ลูกบล็อก ล็อก หมุนตัวแตะไปหันมาจับไปปลายไว้เออวันห่างตัวกระโดดบล็อกพื้นฐานไม่ได้ก็ต้องกระแทกหลอกก่อนเพื่อจับง่ายๆ อ่าจับง่ายๆกระโดดบล็อกพื้นฐาน ปล่อยไป คู่กับ stick stick ก่อน ใช่ไหมกระแทกหลอกคู่กับ stick อ่าดึงมา stick ปล่อยไป อ่าคืนกลับจบถ้าเราไม่อยากฝึกก็จบแล้วเห็นไหมก็แค่นี้ถ้าทำจะทำต่อก็ดึงมาหยุดก็ control V ต่อ นะครับ อ่ามา basic เก้าท่ารวมกันเลย นะครับอ่าถอยหลังมานิดนึงลูก อ่าโอเคพออยู่ด้านหลังได้อยู่นี่นะอ่ะเริ่มเลยท่าแรก control V หนึ่ง ปล่อยปึ๊บ คืนกลับปึ๊บ ตรงๆเล่นท่าบล็อกล็อกหมุนตัวท่าที่สองบล็อกล็อกหมุนตัว บล็อกล็อก หมุนตัวแตะออก ตามด้วยไงหันหน้าหันจับให้ยิงเฉียงให้ได้อ่าจับยิงเฉียงขึ้นมาต้องปล่อยช้อนขึ้นมาข้างบนให้ได้ลูกอ่าใช่ไหมกระแทกหลอกด้านหลังท่าที่สาม อ่ากระโดดบล็อก คู่กับ stick ใช่ไหมท่าที่สี่ stick อ่าปล่อยไป คืนกลับแล้วอ่าครบสี่ท่าไว้ช่วยพื้นฐานแล้วเล่นท่าหลักเลยอ่ะพื้นฐาน ปึ๊บปล่อยท่าที่สองอะไรที่บนที่เท้าหันข้างปึ๊บที่บนที่เท้าหมุนตัวปล่อยไปคืนกลับก้าวขาเดียว ก้าวขาเดียว ปึ๊บปล่อยไป control V L shape อาก้า L shape หนึ่งสองสามงัดอาก้า โอเคไม่ก้าวท่าแล้วอ่ะขอตัวเองคนเดียวเลยอาจารย์บอกให้ อ่ะเอาก้าวท่าเลย นะลูกนี้ก็ได้ลูกหนูก็ได้ อ่าท่าแรกเลย control V ด้านหน้า แต่กล้องอ่ะกล้องสู้สู้หนึ่งสองปล่อย ปึ๊บปล่อยด้านหน้า คืนกลับมาเล่นท่าบล็อกรอบหมุนตัวทำไง เอาใหม่ control อ่าคืนกลับ ปึ๊บเล่นบล็อกรอบหมุนตัวทำไงตำแหน่งไหนบล็อกรอบหมุนตัวทำไงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูตำแหน่งด้วยต้องตรงกับหน้ากล้องใช่ไหมลูกเอาใหม่เริ่มใหม่ลูก control V ใหม่ control V หนึ่งสองปล่อยยาวๆ อ่าพอคือพื้นฐานตั้งหน้าตรงกับคู่สู้เล่นท่าบล็อกรอบหมุนตัวไงเอาใหม่ อ่ากระแทกหลอกด้านหลัง คู่กับอะไรฝั่งนี้ stick บล็อกพื้นฐานก่อน ปล่อยขึ้นมาจับซ้าย stick เยี่ยมปล่อยไป คืนกลับคืนกลับพื้นฐานอ่ะปล่อยไปก่อนปล่อยไปที่เดิมซ้าย คืนกลับพื้นฐาน เล่นท่าหลักห้าท่า พื้นฐาน ท่าที่สองพี่บอลติดเท้า คืนกลับท่าที่สาม ก้าวขาเดียว ท่าที่สี่ L shape จบห้าท่าอ้าวอาก้า อ่า โอเค